โรตินโรตินอาจารย์จักว่าโรตินนี่จะ
แก่นคูนดาวเรือง
อ่าคือไหลแดงเฮา
ไหลแดงเรา
อ่านั่นล่ะ
อืม แก่นคูนดาวเรืองตะไคร้หอม ยูคาลิปตัส
ครับ
อิหยังอีกบัดนี้
แล้วก็สาบเสือ
สาบเสือ โรติน
แล้วก็ แล้วก็โอ้ยเดี๋ยวผมเขียนไว้หลายอยู่ผมเอาเก็บมาครับสิบห้าชนิดครับ
สิบห้าชนิดเลยติ แต่ว่ากลิ่นมันหอมหอมเดะ
มีแต่กินตัวนี้
เอาเนี่ยมันกลิ่นหอมหมายถึงว่าเอาตะไคร้มาดับกลิ่นมัน
อืมอ๋อ กินกับยูคามาผสมพร้อมค่ะหนู
ครับครับยูคาดาวเรือง
อืม
ขนาดดาวเรืองกับยูคาตะไคร้หอมสาบเสือ
เอามาสกัดใส่กัน อืม
มาต้มต้มต้มขึ้นแล้วสกัดเอาอายมันนี่นี่อายน้ำมัน
ต้ม อืม
โอ้
แล้วมาพ่นพวกนี้หนอน
บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ซุปต้มที่ก้นหม้อนี่บ่เอาเด้
อืม ไล่หนอนดีขนาดเลย
แต่ว่าไล่หนอนหนีมันมากินแล้วมันก็สิเป็นได้บ่แต่ไอ้กี่หนอนนี่ป้าโทมักก็ได้อันเดียว
<chuckles>
กัดกินว่าฉันจนมันสิตายเลยมาฉีดนี่
อืม แต่มันหอมดีดี
แต่ว่าเพื่อมันลงแห้งกับมันลงแห้งมันเอาบ่อยู่
แม่นบ่
ฮะ
ผักสาบบ้านเราตัวนี้
ผักสาบานเฮาหลานกำลังเป็นดอก ที่กวนมาปลูกไม้เม็ดแอเนี่ยแต่ว่าย่ามมันเป็นดอกดอกงามๆเด้เนี่ย
เหมือดแอติ
เนี่ยกำลังเป็นดอกเนี่ยนี่กำลังเป็นดอก
ไปกินเหมือดเหมือดแอ
ต้นหยังคะนี่
นี่ละเม็ดแอ นี่ละเหมือดแอ
อ๋อนี่บ่ อืม เป็นต้นไม้ยืนต้นบ่คะ
ต้นไม้ยืนต้นอยู่ในป่าผีปลาหลอกเฮา
อืม <chuckles>
ป่าโคก
ดอกมันงามบ่คะ
ดอก
อยู่โคก
หนู
มันออกสีม่วงแก้ม
อยู่โคกอั่น
อ๋อ
ขาว
แห้งขอลอตัวนี้
หนูเพิ่งเคยเห็น หนูบ่เคยเห็นเดะนี่ต้นอันนี้
เนี่ยแล้วต้นใหญ่มัน มีเหมือดแอไงก็เหมือดแอน้อยอีกเด้
เห็นอยู่อยู่โคก
อ๋อ
นั่นแหละอยู่โคกเฮาล่ะ
ซุมดินแก่นๆแห้งๆ
เนี่ยนี่แหละผมกล
อืม
กลมาบาดอันนี้เลยติดมานำบาดนี้ ผักสาบมันอยู่ในป่ามันเลยติดมานำเลยมาปลูก มันเลยขึ้นก็เลยเอาผักสาบ
มันกินได้บ่พี่เล่
บ่
ผักสาบนี่แหม
อ๋อผักสาบกินได้
ไว้ ลวกกินกับปนกับหยังเฮานี่แหล้ว
อันนี้ตัวแซ่บเบิ่งยอดมันเป็นหยัง
แม่นบ่
ครับ
เออ
หวานดีตั่ว
อืม แม่นบ่
จังนึงมันเขาก็ฮอด
ที่เอามาลวก
เด็ดฮอดกินอยู่กับตำบักหุ่ง
แม่นมันหวาน
อืม อ้าว ซั้งว่าแท้ อันที่เราเห็นเขาขายนำตลาดแม่นบ่นี่ผักสาบ
แม่น แต่ส่วนมากสิบ่ค่อยมีขายดอก
อืม อืม เขา เขาขยายจั่งใด เอารากไปชำ
อ่าแบบเครือน่ะครับตัดเครือไปชำ
อืม อืม